อืม อืมพริก พี่น้องพริกพริก ถึงมา อืม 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 ปาด ปาดปาดปาด บ่าวยะออนทัวร์จัดให้ ไป สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับวันนี้พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องนี่นะครับ วันนี้นะครับ เมนูแปลกอีกแล้วครับพี่น้อง เมนูนี้ก็ หลายๆคนเคยกิน หลายๆคนยังไม่เคยกินนะครับเขาเรียกยังพี่น้อง เอานะครับคอมเมนต์มาดู แต่ ไข่ฮ้างฮัง เขาเรียกไม่เหมือนกันนะครับ เรียกไข่เน่าไข่ล้างรังไข่ฮ้างฮังอย่างนี้แหละครับพี่น้องนี่แหละครับ กินกับผักพี่น้องนี่นะครับพริกครบพริกแดงๆเผ็ดๆเอาพี่น้องนี่ครับ แซ่บๆน้องบ่าวยะครับมื้อนี้ครับโอ้โหอาหารแปลกๆน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง นี่นะครับ ไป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  พริกพี่น้อง เงยยังจิตเลย น้ำตาแตกแค่ แซ่บหลายครับ พี่น้องพริกพริก ถึงมา แตงครับ พริกเขียวก็มีนะครับ มันคือตัวไก่นะพี่น้อง นี่คือโต๊ะไก่นะครับพี่น้องครับนี่ครับนี่คือตัวไก่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเล็ก ซึ่ง มันไม่ได้ออกเป็นตัวพี่น้อง มันล้างก่อนนะครับ มันเน่าก่อนพี่น้อง พริกหน่วยเลย แซ่บ มียอดกระเดาพี่น้อง ยอดกระเดาครับ ยอดต้นสะเดาคมๆ โอ้ได้การ นี่พี่น้อง นะครับ เป็นตัวเลยนะครับเป็นตัวเลยพี่น้อง แซ่บๆโอ้โห พริก ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินด้วยนะครับ บ่าวยะขอโทษด้วยพี่น้องนะ วันนี้สำหรับสายคนที่กินนะครับ ลองเปิดใจกินดูพี่น้อง อร่อยครับ ครับ น้อง ขาไก่ น้อง ขาไก่ ส่วนตัวนะครับเนี่ยพี่น้อง นี่แหละ ขามัน แซ่บๆแน่นอนไป โอ้โห พริก พี่น้อง เอา มามาพี่น้องมามา แซ่บๆน้ำกันครับผม นะครับ อาหารว่าง กินเล่นพี่น้อง แซ่บพี่น้อง นี่นะครับนี่ครับ นี่พี่น้อง สมัยบ่าวยาวหน่อยๆนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับผู้เฒ่าผมจะว่า มันเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อพี่น้องความเชื่อนะครับ คือว่ากินไข่ฮ้างฮังหรือว่ากินไข่พวกนี้นะครับมันก็จะ หน้าด้านหน้าหยาบหน้ามึนเขาจะไม่ให้เด็กกินนะพี่น้อง เด็กเขาจะห้ามกินนะครับเขาจะให้ ผู้ใหญ่กินนะครับว่าไม่อยากให้เด็กหน่อยนะครับนิสัย เบายากว่าง่ายๆนะครับพูดยากพูดลำบากนะครับเบายากเบามึนเนาะโอเคพี่น้อง ไปเนี่ย ตัวเอาไป พริก พริก พริกไงอ่ะ นะ พริก ปาด ปาดปาดปาด บ่าวยะออนทัวร์จัดให้ ไป พี่น้องเอ้ย แซ่บ เอาตรงๆบ่าวยะบ่ได้กินมา หลายปีมากพี่น้อง พริกหน่อย อีกคำพี่น้องยังไงยังไง ไป พริกเลยครับ พี่น้อง มะเขือ ยอมยอมยอมเมนูนี่ นะครับนี่ครับเมนูนี้นะครับแซ่บๆพี่น้อง อ๋อสายโหดนะครับวันนี้ครับ โอ้ยคำใหญ่ปมๆพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับเพื่อพี่เพื่อน้องไป เป็นยังไงเพื่อพี่เพื่อน้อง ไป ไป ครับ ครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง เครือพี่น้อง เครือเปาะ เสียงพี่น้องไหม พริกพี่น้องพริก โอ้ย แล้ว สุดท้ายครับ สุดท้ายพี่น้อง ทำยังไงไป พริกเขียว พี่น้อง เหลือใจหลายแซ่บ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ครับบ่าวยะนะครับ เรียบร้อยพี่น้อง มีสั่งบนเรือมีเสือไว้ยังบ่าวยะออนทัวร์จัดให้นะครับเมนูจานใหญ่ๆคือเก่าครับวันนี้นะครับไข่ร้างรังนะครับหรือว่าไข่เน่านะครับไข่ฮ้างฮังพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะครับบ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมไป